สบายดีพี่น้องกับสบายดีสมองสุขสุขคนสมองสุบอน สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันนี้ยินดีรับชมสองของแม่ต้าพี่น้อง แม่ต้าก็มา งาน สังฆทานเฮือนอาอยู่นาโมงพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนลุงแบะพี่แหละอยู่บ้านนาโมง นี่ก็เพนแล้วพี่น้อง โอ้ยหมากกะทินกระตุนหน่อยๆก็เป็นหมาก ทางนี้นะกำลังต้มข้าวต้มอยู่น้องเอ้ย ห่อข้าวต้มห่อหม้อบักใหญ่ ผดดวกดวกอยู่ ข้าวต้มใส่ในหมักถั่วเป็นตาแซ่บได้พี่น้องเอ้ยแม่ตากะห่อน้ำเพิ่นฮักกะแหละแล้วก็มาต้มนะ ใส่ได้หมักถั่วหลายหลายห่อข้าวต้มก็ได้ ลมพี่น้องเอ้ยมันนี่ ลมพัดวีวีนะ เริ่มลมแต่เมื่อวานฮอดมานี่ พาเขาไปเบิ่งทางครัวเนี่ยพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำมักถั่วสิเฮ็ดหวาน ถั่วเหลืองมันถั่ว ถั่วเหลืองเนาะแต่ในมันแดงเนาะ
ตัวเรือ
เอ๊ะเอาหมากเหลืองๆอะบ่แม่นว่าเขาจะเอาเก็บหมากในเนาะกลมๆนะบ่
แมน
อ่ะ
เอาอี
อันนี้
ใส่ห่อกระต้มแซ่บเลย
หยังมาอันนั้นนะ
แกงหน่อไม้ หญ้าใช่
นี่นี่ซิม
โอ้ยเจ้าฮีมอยไผ่แกงเนาะแซ่บบ่ดี
อ้าว
ไปบ้านเหนือบ้านซ้าแก
ไทยบันเดือบันสาว
สบายดีพี่น้อง
<laughs> บ่ตกสอเนาะคันไทยบันเดือบันสาแกงน่ะ
โอ้ยโทษเด้อโทษเด้อพี่น้อง
<laughs> ไทยบันเดือบันสาแกงแซ่บได้
กินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บ
ไปบ้านเหนือบ้านซ้าแกงพี่น้อง
เป็นแต่แซ่บอยู่เบิ่งกะ
ไปเจ้าปอบคนนี้
อีผู้คงอยู่ในไสนาง
นอนเลยดิ
เออ
หอมได้เนาะอันนี้ มันหมูนี่หอมมันหุ่นวะ ตื้นขนมกินได้เนาะเอ้ย
อืม
<laughs> น้ำมันนี่นะ มันหอมวะ มันหมู
โอ้ยเว้าแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นคือเขามีแต่แตกมีแต่เต้นใช่
ปั่นเขา ปั่น ปั่นเขาแล้วแล้วมันแช่ตู้เย็นไว้ซะก่อน มันเมิดน้ำเขาแล้วมึงใหม่มาจังทอดมันจังบ่แตก
ว่าน่ะตัก ฮะ
ว่าน่ะตักว่า
อืม
ยัง
ปั่นแล้วแล้วเขาตู้เย็นจักสองมื้อมันจังมาลวก
ถาพาเพน
เขาน่ะ จังมานวด เออ
มันมีสูตรของมันอยู่ได้
บ่
จังบ่แตกหันได้
เออ
อืม
แต่มือจะเห็ดกินง่ายเลยค่ะว่างก่อน อังที่ว่างนี่ยากแล้วนะก็งานหลายจะนอนไปเห็ดกินดองที่สว่างนี่
แต่มือได้เพิ่นว่า
เบิ่งแต่คนสิว่าง <laughs>
การไฟไว้
นั่นติดงานต่อ
งานหลาย
ทอดเขียบหมูนะ จุบตำมะคุง
มือได้บ่งานผัดขายของได้เสียหาเงินได้
อืม มันก็หมูนะบ่ได้อยู่ได้เศร้า
บ่มีเงินใช้เลย
นี่แต่ซุมเฮานี่อยู่แล้วละ <laughs>
เมื่อวานได้จักล้าน
หืม
ขายเขาได้จักล้าน
เอาไปไล่ โลได้ ไปสี่หาพันหาพันนี่แหละ
นี่ เอาแล้วค่ะ
เอาพี่ ฮะ โลเท่าไหร่ ลูกเก้าบาทไปเก้าบาท ไปเขาไปนั่งนะ เออ กระเทียมนะพ่อแม่ว่าหน้ามาได้นะ เทียมนะ เออ
ทอดเขียบหมูกินกับตำบักหุ่งมาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกัน ตำบักหุ่งแซ่บๆ
เวลาจะมันมันเนาะ
นะ พอมี คนก็บ่หลายพี่น้องมันก็เฮ็ดบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง งานสังฆทาน หากมีกองบุญเด้ตั้งกองบุญ พระมันกำลังขึ้นมาสวด มีกองบุญ อานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พ่อกำลังสวด หมอน้ำกระปุกข้าวต้มหมออันนั้นน้ำข้าวหมอต้มข้าวต้มยังบ่ได้ปรุงได้ว่างพี่น้อย อืมกล้วยตานี ยังบ่ได้สุก หมอที่สองได้เนี่ย เต็มหมอ ใส่ในหมักถั่วหลายหลาย เฮ็ดเฮ็ดมันสิล้มมันสิล้มมันสิล้ม บรรยากาศแขกคนในงานก็บ่หลายดอกพี่น้อง ผู้มาผู้เมื่อแหละ อืม แต่เพิ่นก็บ่สิบ่ได้อันแพร่หลายแน่หั้นนะ แพร่แต่ เอื้อยแต่น้องลูกหลานนั่นแหละ ทางน้อยเพิ่นก็สิล้มงัวว่าซั่นล้มงัวตัวหนึ่ง ล้มงัวตัวหนึ่งตอนแลง มื้ออื่นตักบาตรแล้วแล้วก็แล้วเสร็จจบพิธี แม่ต้าก็สิให้พ่อตาอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากค่ำพู้นแหละเพิ่นจะสิได้กลับ แม่ต้าสิเมื่อก่อน เมื่อเกลือหมูเกลือมัดก่อนไหมเกลือเป็ดเกลือไก่ เพราะว่า ตาก็มาแต่เช้านี่ค่ะ สิเมื่อก่อนแล้วก็จะ ให้พ่อตาเพิ่นอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยลุงก่อน แดดมันนี่หักลมอยากบ่แห้งปานใดพี่น้องหรือว่าเป็นอะไรหรือว่ามันบังบ่ บังอัน กอไผ่บ่มันบังสวนกล้วยบ่หรือออกไปนอกเกี่ยวกับลมมาจาก บรรยากาศก็แดด แดดลมก็ยังไข่อยู่ ตาก็สิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นบ่ละจังสิมาตักบาตร มาใส่บาตรมื้ออื่น ปตาอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากซอยเพิ่นซะก่อน ไปตั้งกองบุญกองบุญกองหนึ่ง อันว่าบุญเฮือนก็แม่นเนาะ บ่ว่าสังฆทานซะบุญเฮือน กองบุญ ทางเบิ่งแมลงคันน่ะก็สิพาสิชวนปะตะเข้ามาเพื่อนเพิ่นอยู่
แม่เพิ่นว่าบ่
จังน่ะสิตำ
ป้ามาแล้วก็ลงมาแล้วก็กอด
อ่ะแม่แม่คอ
น่ากอดป้าฉันน่ะกอดลุง
ทำเดมือคอ
ผันมาช่องชั่วมือบ่เห็นมาแล้วก็โทรเมื่อแล้วป้าเด้
ทำคอลูกฮะ
รถแชร์ป้าเมื่อกูมือถ้าบอกป้าบ่มีรถเมื่อ เป้าเลยช่องชั่วมือช่องชั่วมือช่องชั่วมือเลยดิ
ขอบคุณให้ร้านนี้โอ้ยเด็กกระเด็กกระเด็ก
มือนั้นโทรมาแล้วมันรับโทรศัพท์ใหายสะอึกสะอื่นป้าแล้วก็จะได้หายน้ำ
ให้มันนะ มันโถ
อืออยากได้เงินนะเป็น
แม่ยายบ่อยู่มันว่าแม่ไอ้ป้าเด้แม่ยายบ่อยู่
เอ้ย
แม่ยายบ่อยู่
เอาให้แม่เอาให้มันน้ำแล้ว
แสดงละคร
โอ้ยกะโหลกเอ้ยอย่าเขาเพลงกูลาย
แม่ยายน่ะไปเล่นอยู่เฮือนอาวันพู้นแหละ
อืม
ป้าน่ะก็จนชั้นแล้วยันว่าร้านอยู่ผู้เดียวเด้แม่ยายไปใส่
มันคือโทษเป็น
ตำบักหุ่งแซ่บ
มาเล่นอยู่ในกกกระทินนี่แล้วมันน่ะคอยน่ะโทรมาแล้วมันมารับ
โอ้ย
แล้วหายซึ้งชื่นไป อีร้อยเป็นหยังอีร้อยเป็นหยังแล้วก็ป้าน่ะก็จนสิให้แล้วได้ป้านะ
ได้อะไร
คนแสดงละครเก่งเว้ย
อืม อีอีแม่ยายไปใช้แม่ยายไปใช้ แม่ยายไปป้าลอยเออตายร้านกูบ้าน
แม่มาเพิ่นนะ
กูจะเฮ็ดอะไรดีบ้าน
น้องป้าก็เลยละครน้ำมันเลยให้ อ่า
ป้าก็ตาตีตาล้านแล่นเดียวหารถก็บ่เห็นบ้าน ปัดก็เพื่อเว้าแล้วเลยจนสิหายป้าน่ะก็ได้
เขาเห็นหลาน
แต่แม่นป้าเอ้ย อย่าว่าได้สิป้าให้มันไปแทนเล่นน้ำสางน้องแดงอีกเด้ออีแม่อีกได้ อ่าอีแม่ เดี๋ยวของร้านแล้วก็หายอีกบ่จักเช้านะอีร้อยเช้าจักคนเช้าจักก่อนก็บ่เช้า อีแม่ใหญ่บ่อยู่อีแม่ใหญ่บ่อยู่
มันคือหาโทรศัพท์เป็นเนาะ
เป็นแล้ว
จักเด้มันคือเอาเถิงอันนี้ผู้
เออหาเป็น
อ่ะ
อืม
โอ้ยแม่ใหญ่บ่อยู่เลย
หับแล้วก็หายแม่ใหญ่บ่อยู่แม่ใหญ่ปลาลอยแล้วไปเล่นหันละวัน
แม่ใหญ่ไปไสจ้ะ
เออแม่ใหญ่ป้าร้อยแล้วมันว่า
เอ อ
แม่ใหญ่ไปปลาลอยแล้วแม่ใหญ่ไปปลาลอยแล้วตาย
คือมาหูใส่เลยเลย
มันเค็มนั่นน่ะ
มันไปบันโพน
การที่มันไปบ้านเตยนี่ติ
<laughs> เออท่าน มันอยากมันอยาก มันอยากแวะๆไปทางบ้านนาเต้ยเนี่ยบ่
มันเป็นแล้วมันคือพากันเค็มเบิดแล้ว
แฝดซีโน่มาเพราะวันนาเตยจะบอกกาย
เอาน้ำตาตาอีกแล้ว